สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นเหตุการณ์วันที่2นะครับ หลังจากที่ พังน้องมิ้นนะครับ ได้มาอยู่ในพื้นที่ครับในการดูแลของภัทร Elephant Conservation นะครับ ก็ทีมควานก็พามา พักผ่อนนะครับที่ริมลำธารจริงๆแล้วปกติลำธารจะน้ำเยอะกว่านี้มาก แต่ว่าอย่าลืมว่าสัปดาห์นี้เป็นวันสัปดาห์ที่ ร้อนที่สุดแรงที่สุดแล้วกันนะครับของปีนะครับ ก็ ที่ผ่านมา พังน้องมิ้นหลับดีนะครับ นอนดีแล้วก็ มีผลจากการเดินทางนิดนึงคือตาด้านซ้ายของตัวช้างนะครับ ก็คือโดนลมนั่นแหละ ก็เป็นฟองครับ ด้านขวาไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็ พักผ่อนผ่อนคลายนะครับ แล้วเราก็ สังเกตนะครับว่าเขาล้มตัวลงนอนก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับหนึ่งก็คงจะเหนื่อยแหละเพลียแล้วก็การที่ช้างล้มตัวลงนอน ก็เป็นลักษณะยืนยันว่าช้างก็อยู่ในสภาวะที่สุขภาพดี แล้วก็เริ่มนะครับให้ มีปฏิสัมพันธ์ ได้เห็นตัวได้เห็นเพื่อน ได้รู้ว่าอยู่กับสิ่งแวดล้อมอะไรนะครับ ตอนนี้เรามีหนุ่มเอาอาหารเช้ามาฝาก สีดอบุญนะครับ เอากล้วยมาฝาก แล้วก็พี่ควานก็เลยสับแบ่งกัน เราก็เลยนั่งสังเกต ผมก็เห็นสังเกตดูว่า ด้วยความที่มีอาหารเป็นตัวเชื่อมเนาะมันก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับช้างนะครับ แล้วก็บาง moment นี่เป็น moment ที่เราต้องแก้ชัดเลยก็คือลักษณะ วิธีการเลือกยืนแบบเอาเท้ารวมชิดนะครับ มาติดกันหมดเลย ซึ่งเคยเห็นแล้วครับ เคยเห็น หลายเชือกอยู่เหมือนกันนะที่เป็นอย่างนี้ที่เราเคยเห็นนะครับ แล้วก็ ต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแล้วก็ รูทีนนะครับ กิจกรรมในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ พยายามให้อยู่ในที่ที่มีทางเลือกในการทำกิจกรรมที่ตัวเองสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พื้นดินพื้นทรายหิน ความ เรียบบ้าง ความลงเนินบ้างของพื้นที่นะครับ มีพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับ สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ก็ ค่อยๆทำไปเนาะวันนี้เท่าที่เห็นก็มีแววว่าจะง่ายครับ มีแววว่าจะง่าย คือพูดให้ทุกคนสบายใจเลยว่า เปรียบเทียบกับช้างทุกเชือกที่เรา รับมารับผิดชอบดูแลนะครับ ไล่ตั้งแต่กันยา น้ำเพชรเนาะแล้วก็ บัวทอง ดูแล้วมิ้นเนี่ยจะ ง่ายด้วยความที่หนึ่งคือเป็นช้างเพศเมียแล้วก็อายุน้อย มันทำให้การที่เราจะหาคนมาดูแล และหาช้างมาดูแลสองอย่าง คืออันดับแรกหาคนมาดูแลก็คือเป็นช้างที่หาควานง่ายนะครับ ด้วยความที่เป็นช้างเพศเมีย แล้วก็มีบุคลิกของความเป็นเด็กเป็นสาวด้วยนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ระหว่างช้างที่ มีประวัติที่ต้องระวังเนี่ยกับช้างที่ ยังดูเด็กๆใสๆอยู่เนาะแล้วก็ ควานที่จะ เต็มใจมาเลี้ยงมาดูแลก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของการหาบุคลากรคือบุคคล แต่ในขณะเดียวกันนะครับการหาเพื่อนง่าย เดี๋ยวเลยนะครับเมื่อกี้ลืมก็คือกินอาหารด้วยกันแล้วก็มีพฤติกรรมบางอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่ามิ้นเนี่ย เรียนรู้และทำตามนะครับวางสเต็ปเหยียบให้แตกกินคือกินในเวลาเดียวกันเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็การที่เราใช้ช้างเพศผู้นะครับเข้ามาก็คือเป็นลักษณะของ การประเมินอายุด้วยนะครับว่ามิ้นเนี่ยจริงๆแล้ว เวลาเรามองช้างหรือเราเห็นช้างเราก็จะเรียกว่าลูกน้องเด็กอะไรต่างๆคือเราจะมองช้างค่อนข้างจะอยู่ในโทนแม้กระทั่งช้างอายุ40เรายังเรียกว่าน้องอยู่เลยจริงๆแล้ว ก็ การประเมินอายุที่ถูกต้องนะครับเท่ากับการติดกระดุมที่ถูกต้องแล้วเราก็จะได้เลือก แบบแผนเลือกวิธีการเลี้ยงดูให้ถูกต้องเหมาะสมตามวัยนะครับโชคดีก็คือช้างเนี่ยกับมนุษย์เราเนี่ยถ้า เอาดูแบบ ไม่ต้องถึงกับละเอียดเป็นรายเดือนนะเอาเป็นรายปีเนี่ยอายุช้างกับอายุคนก็จะเทียบกันได้เกือบ1 ต่อ 1แต่จริงๆแล้วเหมือนกับว่าในช่วงปีที่เท่ากันยกตัวอย่างเช่นเอาพังน้ำมิ้นเดี๋ยวขอโทษ น้องมิ้นเนี่ยแหละ สืบประวัติมาว่า10 ขวบนะเพราะฉะนั้น ด้วยตัวน้องมิ้นเนี่ย ก็จะมีลักษณะนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพของร่างกายการเปลี่ยนแปลงของร่างกายระดับฮอร์โมนในร่างกายบุคลิกนิสัยคล้ายคลึงกับเด็กอายุ 12 ถึง 13 ขวบก็คือเอาเป็นว่า ช้างกับคนเนี่ยมีอายุเทียบเคียงกันได้แบบเป๊ะๆเลยแต่ว่า นิดนึงคือช้างจะดูเหมือนว่าจะมีความเติบโตหรือว่ามี maturity ที่สูงกว่ามนุษย์สัก2 ปีแล้วกันเนาะ นะครับก็ใกล้เคียงกัน แล้วก็ด้วยวัยที่เรียกได้ว่าเหมือนเด็กอายุ 13-14 ที่เป็นมนุษย์นะครับ หรือแม้กระทั่งน้ำเพชรเนี่ยเขาก็20นะเขาก็เป็นสาวเต็มตัวแล้วนะเหมือนอายุคนเราอายุ22 23อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น วิธีการคิดวิธีการจัดสรรวิธีการหาเพื่อนหาควานวิธีการหาช้างเข้ามา interaction ก็เป็นไปตามสภาพคือเป็นไปตามวัยแล้วก็ลักษณะของการใช้ช้างที่ตัวใหญ่กว่านะครับแล้วก็เป็นลักษณะของเป็นผู้ใหญ่เนาะใจดีก็คือผู้บุญเนี่ย สีดอบุญ จริงๆสีดอบุญมีลูกรุ่นราวคราวเดียวกับน้ำเพชร เอาอีกแล้ว กับน้ำทิพย์ครับ เยอะเลยนะครับแล้วก็อีกไม่นานเราก็จะพาลูกสาวของ สีดอบุญเนี่ยมาทำความรู้จักดีไม่ดียืนตัวเท่ากันหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ใช้ช้างใหญ่นะครับมาเป็นเพื่อนแล้วก็มีลักษณะของ ความเคารพความเกรงใจเนาะแล้วก็เรารู้เลยว่า น้ำมิ้นเนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะครับ เป็นมุมที่น่ารักนะ เคยได้ยินไหมเขินจนตัวบิดอะเขินแบบอายอายชนิดที่ว่าแบบ ไม่รู้จะทำอะไรกับตัวเองนะ เอางวงมาบิดบิดเล่นนะครับ แล้วก็ ดูออกนะครับว่าเขา ตื่นเต้นแล้วก็ มีวิธีนะครับในการ approach ในการเข้าหา ซึ่ง ดีนะครับศรีราบุญเป็นช้างที่นิ่ง แล้วก็สามารถที่จะคุมเกม คุมความรู้สึกของช้างไม่ให้ตื่นกลัวนะครับ เราเองก็อยากจะคุมโทนให้มันเป็นลักษณะของการอยู่กันแบบเงียบๆสงบสงบนะครับ แล้วก็
อันนี้ช้างนี่ก็มาใหม่อยู่แต่ว่าไม่เคยอยู่ที่ถ้า
เดี๋ยวก่อนครับฟัง ทำที่ ผิดอีก เดี๋ยวเรา
เคยที่มันจะไปให้ได้
ผมหยุดพูดก่อนดีกว่าฟังความคิดเห็นของพี่ควานครับ
ก็คือคุ้นชินขึ้นดีขึ้น
ดินคือ ถ้าเราซึ่งสมสาบานนี่ไปให้ได้
อืม
แต่ว่ามันเจอจมูกจปูมันเจอไม้แล้วมันมากินไม่เหมือนอยู่ที่นู่น
อาหารการกินไม่เหมือนที่เคยอยู่เนาะ
ใช่
อืม
ยังไม่มันไม่อยู่
มันมาใหม่อยู่
มันไม่อยู่
แล้วดูแล้วลักษณะช้างแบบ
แล้ว
ปรับตัวได้ไหมถ้าอยู่ต่อ
ได้แล้วปรับตัวได้ นี่ไม่มี เราสู้สาบานนั่นมันกินดีละ
อืม
ไปกับปูบุญ
อืม ดูแล้วเขาก็ชอบอยู่กับตัวอื่นเนาะ
ใช่ ชอบ แต่ว่าไม่เคยเป็นตัวเป็น เข้าไป
ครับก็สรุปความได้ว่า ทีมเลี้ยงนะครับพี่ควานก็ยืนยันนะครับว่ามั่นใจนะครับเพราะว่า เน้นว่าแค่วันแรกนะครับยังใหม่อยู่ก็คือคำว่ายังใหม่อยู่ก็คือเพิ่งมาถึงนะครับก็ได้ดีขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้น ต้องให้ช้างปรับตัวอีกสักระยะหนึ่งแล้วเราก็จะติดตามสังเกตถึงเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของการกินเนาะเพราะช้างมาจากต่างพื้นที่พื้นถิ่น ตอนที่อยู่ภูเก็ตก็น่าจะมีอาหาร หลักเป็นประเภทหนึ่งตอนที่อยู่สุรินทร์ก็จะมีวิธีการเลี้ยงวิธีการให้อาหารและรวมถึงชนิดของอาหารที่แตกต่างหลากหลายกันไปอีกแบบหนึ่ง นะครับตอนที่มาอยู่ที่ดำเนินก็ผมไปเห็นดูแล้วก็อาหารหลักๆก็จะเป็นพืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นทางมะพร้าวเป็นอะไรต่างๆที่หาได้ในพื้นถิ่นและรวมถึง สภาพอากาศที่มันแตกต่างกันไปนะครับรวมถึงเวลาในการให้อาหารทุกอย่างมันเปลี่ยนใหม่หมดก็เหมือนเราย้ายจะเรียกว่าอะไรดีย้ายถิ่นเนาะย้ายประเทศ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการปรับตัวเรื่องวัฒนธรรมวิธีการ ตัวเลือกของอาหารนะครับก็ค่อยๆดูนะครับก็ เป็นคลิปที่อยากจะให้เห็นแล้วก็ให้สบายใจนะครับว่า พังน้องมิ้นนะครับจะค่อนข้างโอเคนะครับเทียบกับช้างอื่นๆนะครับก็ใช้เวลาไม่นานในการปรับตัวแล้วก็ใช้เวลาไม่นานในการที่จะ กลมกลืนนะครับเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่คือครอบครัวที่ภัทร Elephant Conservation นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ